บ่
บอกให้ล้างมือก็บ่ล้างบัดนี้
คือปกติตอนที่เอื้อยบ่มาเวลาเจ้าอยู่กับแมวก็แบบนี้บ่นาง
พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอะไรซะ
เขาก็เล่นโทรทัศน์
บ่ความหมายคือว่าแบบเวลาเจ้าอุ้มแมวอุ้มหยังเวลาหิวข้าวนี่ก็แบบนี้บ่
บ่เขาก็ล้าง
อ๋อแต่แบบนี้เด้ซะ
ล้างมันนี่คือเขา
โอ้หิวข้าวแฮงเอ้าคือว่ากินกับปิ้งตับแต่คือหิวไวแท้ อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้ทางสาวบุญหลายก็มาหาทางน้องแดงเพิ่น ก็มาดิ้นนำน้องแดงเพิ่นเนาะก็ ได้ยินข่าวว่าน้องแดงเพิ่นนอนเรือนเพิ่นแล้วเนาะหลังจากที่ว่าทางบ่าวเวียงได้มาออกฝาเรือนให้เพิ่นเนาะแต่ก็ได้ยินข่าวบ่ดีเนาะก็คือทางน้าบ่าวของเพิ่นนี่ร้ายเนาะบ่พอใจที่ว่า YouTube มาเฮ็ด เรือนให้เพิ่นโดยที่บ่อนุญาตเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นห่วงหลานของเพิ่นเนาะก็เข้าใจเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่าหลานสาวเป็นผู้หญิงเนาะถ้าว่า YouTube บ่เข้ามานี่ บ่มีไผเยี่ยมไผคอยนี่ก็คือสิแม่นน้าบ่าวคือเก่าเบิ่งเนาะ อันนี้เราก็สิไปฟังจากปากน้องแดงเนาะว่าเป็นจั่งใดโดยเฉพาะเพิ่นอยู่กับน้าบ่าวเพิ่นแล้วความรู้สึกเป็นจั่งใดเพิ่นลำบากใจหรือว่าเป็นนำเพิ่นคิดฮอดเรือนคิดฮอดซานอยากมา อยู่เรือนหลังเก่าเนาะ ก็โอเคจะไปโอ้ลมกับน้องแดงกันเลยเนาะ เอ้าแม่นหยังคือซี้วับๆอยู่ สบายดี แม่นหยังคือซี้มือวับๆอยู่
ลูกจะเอามากินน้ำแล้วบ่ว่าถามเพิ่น
บอกน้องแพรว่าเอางัวกินน้ำแล้วบ่อืมกินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับกินตับ
ปิ้งตับโอ้ไผเอามาให้นะ
บ่ยัง
ฮะ
บ่มียัง
อ๋อเพียงอะเอื้อยก็เอาผัดหมี่มาให้
แน่
โดย โอ้บ่าวเวียงนี่เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นบ่นางอืม กามีไผแหน่มาหาเจ้ามื้อนี้นาง
ก็หลายคน
โอ้หลายคนละบ่โอ้จื้อบ่แหละว่ามีไผแหน่
ให้หน้าน้องเด็กกาผานี่
บ่ มียัง
สบายดีสองสาว
สบายดี
โดยสบายดี บ่าวเวียงกับไผน้อบัดนี้
หลายได้คือบ่มีมาฝาก
บ่เรียนกับตู้ชี
อืม
มาเวียงเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นบ่
น้องแดงเรากำลังนับว่าไผแหน่มาหาเราเราหากะจื้อบ่าวเวียงกับตุสิทธิ์อะ
โอ้
หากะได้สองคน
อืมเพิ่นมาแจ้งข่าวดีอีกบ่ มาเล่นซื่อ
มาอันนั้นมา มาเอาพัดลมให้
โอ
อื้
พัดลมตัวใหญ่บ่นาง
ม
ก็บ่ใหญ่ปานใด
แต่มันเปิดได้บ่เรือนเจ้านี่ โอ้แสงอาทิตย์ก็ใช้ได้ อืม
เนี่ยดึงขนแมวบ่
คือได้ยินข่าวว่าน้องแดงนี่มานอนเรือนแล้วบ่นาง
อยู่
จักมื้อแล้ว
สองมื้อ
มาตั้งแต่มื้อใดก็
มื้อตอนมื้อวันศีล
โอ้ตอนแรกมื้อวันศีลเลย อืมเป็นจั่งใดอะนอนเรือนเจ้าของรู้สึกแนวใด
ก็รู้สึกก็อันนั้นปกติอยู่
อืมแบบ
บ่ได้มีหยังขอบแขกบ่
บ่ได้ย้านบ่เจ้ามานอนน่ะ
เออ
ฝันดีบ่
ก็บ่ได้
โอ้ดีแล้วสายันว่ามานอนเนี่ยแบบ มานอนเรือนตัวเองเนี่ยนอนบ่หลับคิดหั้นคิดนี่ก็ดีแล้วเจ้ามานอนเนี่ยเจ้าบ่ฝันแบบว่าบ่ได้ฝันหยังได้ก็นอนปกติ
แม่ก็เคยฝันอยู่บ่
บ่เคย
ตั้งแต่เกิดมานี่นะ บ่
แต่ก่อนที่น้องแดงจะออกมาอยู่เรือนหลังนี้ทางน้องแดงนี่ได้บอกน้าบ่าวแล้วบ่ อ๋อบอกแล้ว บอกเพิ่นในมื้อนั้นเลย แล้วเพิ่นว่าจั่ง
เขาคอยแท้ว่าหนักแน่เคยบ่มีไหม
บอกแล้ว แล้วเพิ่นว่าจั่งใดซะ
เพิ่นเพิ่นก็สิว่าแนวใด
อืมบ่ได้ว่าจั่งใด แต่คือได้ยินข่าวว่าน้าบ่าวเจ้านี่ฮ้ายว่าแอมฝาให้เจ้าบ่บอกเพิ่นบ่
ก็ก็เพิ่นก็บ่ได้ให้ก็บ่ได้เครียด
อืม
เออตอนมาเฮ็ดนี่บ่ได้ไปบอกนะบ่าวเพิ่นบ่จ้ะ
ก็
อืมบัดนี้เพิ่นมา
เออ
เอ๊ะ
เห็น
เอ๊ะ
YouTube
เอ้าแมว
ตอกปังๆอยู่แล้วมาเพิ่นเว้าบ่
บ่เพิ่นก็เล่าอันนั้นละถ่ายแล้วมาส่องเบิ่ง
อืม
อืมแล้วเพิ่นเฮ็ดหยังว่าติ
อืมเอาเพิ่นบ่ได้ฮ้าย อืมบัดนี้เรือนเจ้ามานอนเรือนตัวเองแล้ว แล้วกินข้าวกินน้ำนึ่งข้าวอยู่เรือนตัวเอง อืมก็ดีแล้วสาที่น้องแดงมาอยู่ครอบครัวตัวเองแล้วก็เนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเอง เอ้าดมคักไล่แมวน่ะ
แล้วแพงให้เนาะ
อืม
<laughs> กินข้าวกินน้ำไปยังน้ำมัน
กินแล้วก็ปิดตา
โอ้กินตับ
เปลี่ยนเมนูจากกินไข่เป็นปิ้งตับมื้อนี้
ข้าวเที่ยงเลยฮะ กินตับอีก
อ๋อเพิ่นซื้อมาหลายไม้อีหลีเนาะ
บ่เราซื้อมาสองไม้
อืม คือว่าเรากินคนเดียวมันบ่เปลืองเนาะ
อืม
แมวเด้ก็ป้อนข้าวป้อนน้ำให้แมวอยู่บ่นี่ อ้าวมันกินหยังซะแมว
มันกินหัวอาหาร
อ๋อเอาให้กินหัวอาหาร อืม หัวอาหารก็ทางทางไผซื้อมาให้เจ้า
ทั้งบ่มีหยัง
โอ้ย้านว่าน้องแดงลืมเอาอาหารให้แมว
หลายบ่ให้กินแต่ละเทื่อน้องเด็ก
ก็หลายเติบ
อ่า
แมวบัดมีสามบ่นาง
สอง
อ๋อสองตัวแมวเจ้าน่ะ
โอ้จังคนมันงามเลยจ้ะ ยังคอยหายังนะคือเห็นงัวอันห้อยตีนงัวอยู่ตะกะอันเหยียบตะกะ
แต่เฮิงแล้ว
เออ
รอไผนี่คอยไผเดี๋ยวนี้หึ
คอยเพิ่นกล้า
คอยเบิ่งก้าบ่โอ
อืม
ยันงัว
้
<laughs>
โต
อ้าวฝนตกเลยปะนี้เนาะ
เขาตากเครื่องไว้
ตากอยู่ไสนาง
จะใส่เสื้อแดงทางในเจ้าจะแก้ออกได้อันว่าเสื้อทางนอกนะ อืมไม่โจร <laughs> ไม่โจรเจ้าว่าบ่อยากให้ใส่เสื้อแดงว่ะยามมันฝนนี่ เออยันฟ้าผ่าแล้ววะ
อืมบ่มีเสื้อมีแต่เสื้อสีแดง
อืม
อืมบ่าวเท่มาหาเจ้าบ่นาง โอ้สงสัยเพิ่นยังพักผ่อนอยู่เนาะ
ก็พักผ่อนซักผ้าซักแพรแล้วแล้วอ่ะ
อยากไปดินน้ำเล่าบ่เลย น้องแดงยังบ่จักบ้านแล้วฉันจักบ่าวเท่นี่ เพราะว่าแม่จอนี่ฮู้เนาะแต่น้องแดงยังบ่เคยไปบ้านบ่าวเท่เนาะ
บ่เคยไปจักเทื่อ
อืม
ไปบ่สิพาไป ไปให้เราตกใจวะ
บัดเพิ่นมาแล้วถามเพิ่นเด้อ ถามเราเด้อว่าเป็นจั่งใดถามอ้ายเพิ่นเด้อ ให้เราเล่าสู่ฟัง เฮาล่ะเป็นห่วงเจ้า ว่าไปเลย
ไปบีบหางแมวเลยมันครบเลย อ่านใช่แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับน้องแดงค่ะ
มันหยอก
<laughs> เล็บแมวอย่าให้มันคู่ได้น้องแดงให้เพิ่นว่าอันตรายได้น้องเล็บแมว
มันหยอกเฮา
เจ้าแล้วหยอกแมวบ่แม่นแมวแล้วหยอกเจ้า
อือฮึ มันหยอกมันใน เขาแพงนี้ได้เนี่ยติ
มีตัวนี้บ่เพิ่มกว่าหมู่นะ
อืม
อืมกินได้ไหมผัวมีนะแต่ อืม
กินแค่ล้างมือก็ได้เหรอ จะบ่ายแมวเวลาเจ้าจะกิน ล้างมือก่อน
น้องแพรวอยู่เพื่อนกับไผเดี๋ยวไปคือบ่เห็นแม่เพิ่น
แม่เพิ่นเราไป ไปรับจ้างไถนา
ออกไปรับจ้างไถนา
แม่เพิ่นนะ
เขา
เราไปกับพ่อเรา
โอ้คือว่าแม่แล้วไทยใช่เนาะ
คือแบบว่า เขาจ้างพ่อเราไปไถนาซั่นบ่
โดย
โอ้แล้วบัดนี้ไปนำกันกับผัวกับเมีย อืมคือว่าแหละเนาะเพิ่นก็อาจจะไถได้อยู่ไถเปลี่ยนกันเนาะ
เอารถไถจะบ่น้องเด็ก ยังไงไปมา
อ๋อบ่าวเวียงได้หยังเด้มาให้น้องแดง
บ่เวียงบ่บ่อยจัดหนักจัดตีพอจะหัวยุ่งอย่าลอกนะ
เพิ่นได้ที่นอนมาให้น้องแดงพู้น
เต็มรถตึงเนาะได้สิไปเบิ่งบ่
อืม
พาไปเบิ่งไปเบิ่งบ่
อ๋อน้องแดงน้องแดงบอกบ่าวเวียงซื้อที่นอนมาให้บ่หรือว่าจั่งใด
ก็เห็นเขาเอา
อ๋อเพิ่นสงสัยแบบว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นน้องแดงมาอยู่เรือนตัวเองแล้วแหละ แล้วน้องแดงนอนนี่บ่มีเสื่อบ่หรือว่าจั่งใด
มี มันน้อย
โอ้บัดนี้เพิ่นเอาเสื้อใหญ่มาให้ ป๊าดโธ่สีเป็นสีแดงคนเดียวเห็นบ่าวเวียงกับบ่าวบอยมาให้กินนี่ จักหน่อยเพิ่นก็เข้ามาหาเจ้าได้นี่ อือแล้วเมื่อเพิ่นมามื้อเช้านี่เพิ่นบ่ได้ถามหยังบ่ซาว่าเจ้าอยากได้หยัง
มันตามแต่เมื่อวานเขาเลยเอาสีหยังสี
โอ้แล้วเจ้าตอบสีหยังซะ
สีหยังก็ได้เหรอ
จัด
คะแนนไปซื้อให้
อ้าว
อืมแม่นความเพิ่นเนาะแล้วแต่เพิ่นสิซื้อให้
เขาบริติอ่ะ
เออ
เออจักความเด้อน้องแดง แล้วแต่เพิ่นสิซื้อให้เนาะ
นี่ละ หาดมือบ่ล้างสิกินแล้วบัดนี้
บัดนี้ เพิ่นจักว่า อันน้องแดงน้อยเนาะเพิ่นก็เลยเอา เอาสีแดงเนาะน้องแดง อืม แซ่บอยู่บ่นาง อืมเพราะว่าเจ้านี่น่ะถ้าเอ้ยกินมื้อก่อนน่ะแซ่บอยู่ เจ้าแต่ก่อนๆน่ะแข็งแข็งผัดหมี่กะ
น้องแดง ไม่ได้คิดที่ล้างมือบ่นะ อ้าเถอะ
<laughs> บ่
บอกให้ล้างมือกับบ่ล้างบัดนี้
คือปกติตอนที่เอื้อยบ่มาเวลาเจ้าอยู่กับแมวก็แบบนี้บ่นาง
พี่น้องเอ้ย
อืมอืมอืม
เฮ็ดอะไรซะ
ต้องก็โทรศัพท์
บ่ความหมายคือว่าแบบเวลาเจ้าอุ้มแมวอุ้มหยังเวลาหิวข้าวนี่ก็แบบนี้บ่
บอกเขาก็ล่าง
อ๋อแต่แบบนี้เด้ซะ
ล่างมันนั่นคือเขา
โอ้หิวข้าวแห้งเอ้าคือว่ากินกับปิ้งตับแต่คือหิวไวแท้ อืม
มันบ่แล้วบอกกินสปริงตับ
แล้ว
คือจะกินตำบักหุ่งบ่น้องแดง อยากอยู่ตำบักหุ่ง
เอา
เอ้า เป็นยังไงนะ
มันเป็นลุงขาวเนาะ
อ๋อเจ้ากินตำบักหุ่งบ่ได้บ่ เอาอย่าอย่าจับแมวกินอาหารนะ เวลาบายอาหารอย่าจับแมวไหม โอ้คิดว่าสิซื้อตำบักหุ่งมาสู่กินมื้อหน้าว่ากินบ่ได้ อืม
มันเป็นหยังมันสมบ่เป็นว่าไงนะ
เป็นโรคข่าวต้องคลำตำบักหุ่งบ่
ลงพุ่งไปพุ่งไปแดก เป็นไหม
เฮ็ดหน่อไม้
ซื้อบักหุ่งปลาแดกแกงหน่อไม้สามอย่างนี่ห้ามเลยแม่นบ่ คือสมมุติเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมีประเภทแกงนี่คือเจ้าห้ามใส่ปลาแดก
ใส่เป็นน้ำปลากับเป็นนัว้
โอ คลำคังเคร่งครัดเนาะ
ที่แซ่บอยู่บ่น้ำปลาก็เป็นนัว
อื ม
พอน้องแดงพอกินอยู่บ่ ตำแต่น้ำปลาก็เป็นนัว สมใส่ได้สมเนาะ ใส่ได้
สมแล้วก็ใส่ได้ได้สมเนาะอืม ป้าดำน้ำที่เพิ่นบ่อนที่เพิ่นให้หน้าที่ เพิ่นจกเอาดินน่ะคือน้ำลายแท้น้องแดง ปล่อยปลาเลี้ยงเจ้าว่าคักจังเนาะ อืม อ่ะกินกินเป็นหยังบาดนี่บ่แซ่บบ่หรือจังใดอ่ะ
ยังนะ
อิ่มแล้ว
เบี้ยวเบี้ยวแท้ ฮะ
หืม เป็นจังใด
เด็ก ปวดท้องบ่อีเขาห้องน้ำก็บอกได้ว่า
จื้อว่าไม่วางนะ แกล้งอีกแล้วเนาะเพิ่นจื้อแต่เบาเวียงเพิ่นนั่นนี่
ว่าเวียเพิ่นซื้อที่นอนมาให้หมอนลงไปโอ้ยจะได้แล้วก็หาผัวให้แน่นี่บ่อยากได้ก็สิได้เอาแล้วบัดนี้
เรายังเรา เรายังเราเป็น
ฮะ
ฮะ
เรายังเราเป็นอายเขาก็เจ้า
เอ้าใส่ข่อยกับสว่างเป็นหยังซะ
ได้
เอ้า <laughs> โอ้น้องแดงเป็นเอื้อยแล้วบ่จื้อ
เออ
เจ้าก็มาฝึกเลย
เอ้าเมื่อวานนี้ข่อยก็มา
บ่เห็น
เอาแม่นบ่
นั่น
เอาอะไรเห็น
ว่า นานจำได้อยู่เนาะเมื่อวานนี้มาบัด
<laughs>
เออแปลกจังเด็กว่าจำยังบ่ได้เมื่อวานนี่ชุมเฮาบ่ได้มาเพิ่นว่าบ่เห็นโอ้ยน้อง
แม่นแม่นเมื่อวานเอื้อยบ่ได้มาเอื้อยไปวันก้า
ตายตายตาย
มาดำหน้านี่สิเอาไปดำหน้าซอย
บัดชื่อบ่ว่าจำบ่ได้บัดเมื่อวานนี่บ่ได้มาหาว่าบ่บ่เห็นบ่
บ่เห็น
บ่ว่ามาหาเพิ่นว่าบ่เห็นโอ้ยน้องเด็ก
<laughs> ตัวจักนี่บ่
บ่เห็น
บ่น้องแดง บัดเวลาดำหน้านี่เจ้าบ่ได้เฮ็ดหน้าเอื้อยสิเอาไปดำซอยไปบ่ ฮะ เอ้าคือตอบอย่างไวแท้วะ ว่าสิเอาไปซอยเองเทื่อดำหน้าไว
คือสิดำหน้าไว้เถอะเนาะ
มือน้อยๆแบบนี้คือสิดำว่าไวแท้แบบนี้
เอากินกินกิน
บ่ไว้
โลกะคือสิไวแท้คนน้อยๆจ่อยๆ
ไว้อยู่หรอกกะ
เออนั่นแหละเอ้ยมักโลกะไวนั่นแหละ
วันทวนได้ติ
ไปโลกะซอยเด้อ สิจ้างดอก จ้างน้องแดงนอนอยู่พุ่นแล้วน่าจะมาส่งเอาบ่ สิพาไปนอนอยู่บ้านโคกเป็นเดือนพุ่น เป็นหยังคือว่าบ่อยากไป
นอนอยู่บ้านโคกกับผู้บ่าววันบ้านโคกอัน
บ้านโคก
ตมพุ่นได้เจ้าไป
บ้านโคกเป็นบ้านบ่าวเวียงบ้านแม่บุญบ้าน หลายคนนะที่เจ้ารู้จักนะที่เจ้าจื้อนะ บ้านบ่าวบอย
อ่านหัวยังไงนะ มีเนี่ยไปแต่อย่างหัวบ่นะเหรอ
เพื่อนข่อยก็ใกล้กับเพื่อนแม่บุญเจ้านั่นเพื่อนข่อยก็
สลายสิเตะจักอัน น้องเด็กคือจากหัวมันนี่
แม่นบ่ เป็นจังได๋มื้อนี้ข่อยบ่ทันอาบน้ำได้มื้อนี้ <laughs> มาอยู่คนเดียวเลยสบายใจเนาะ อืม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเวลา YouTube เมื่อบ่มีไผเว้านำนี่ดิ้นโทรศัพท์บ่นาง หึ เป็นหยังก้อมื้อนี้คือใจลอยๆคิดฮอดไผก้อ
แต่แรกจะบ่อยากให้ดินโทรศัพท์นะ
คิดฮอดผู้บ่าวบ่คือใจลอยแท้
เออ
บ่
เอา
เอ้าคือเป็นหยังซะคือใจลอย บ่เป็นจั่งใดซะอาการน่ะบ่เอ่ยแหน่ พอบ่เอ่ยเบิ่งเจ้าคือเป็นเม่อๆลอยๆหั้นน่ะ
ก็บอกกระแบกแท้เถอะ
ใจลอยคิดฮอดไผนี่
เป็นไหนเดี๋ยวนี้ เออเป็นกระบอกกระแบกแท้
คิดฮอดบ่าวพามีบ่ ฮะ อยากกินนม กินนมสว่างบ่กินนมข่อย
นมนอนบ่ จะกินนมกับบ่ได้ชื่อมาแล้วเฮ้ยเนาะบุตรจักว่าเจ้าอยากมันเข้ามาอีกผู้ใดที่ชื่อมาให้
แม่แม่ที่เขามาอีกอยู่
เออ นมหยัง
เอาคิดบัดนี้คิดติ๊กตอกคิดบอกแล้วบัดนี้ ใหญ่แล้วกินนมบ่ใส่ใหญ่เลย
นม อ่า
กินนมก็บอกตั้งแต่แรกเลยนั่นแล้วบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวอยู่ที่ว่าต้นยังออกนะ
<laughs> เวลาอ้าโทษถูกใจเพิ่นคัก
เนาะเนาะเดี๋ยวจะกินนมก็ไปกินนมเหรอวะ
บ่นาง อยากกินนมก็ว่าอยากกินนม
กินนม
อยากอยู่บ่คือบ่อยากคือคิดหาแท้นี่
นี่เตะบาท
หืม
มันหยังน้อนมเตะบาดบ่ค่อยบ่จักเด้อ
มันพูดเป็นหน่วยเตะบานนะบ่ ไม่รู้บ่เป็นหยัง เสร็จสาว
อ่า เศร้าเหงาแล้วบัดหัวบัดนี้อ่า
บิดขี้ เอาเราบอกเลยได้ขี้เดี๋ยวเราบิดเบือนบิดเบือนอยู่เราอยากกินนมบ่กล้าว่า ขี้ว่าเราปวดท้องเสร็จแล้วปวดท้องไปแล้วไปเข้าของน้ำ
จักว่าบ่เวียงซื้อมาให้หลายอยู่ซื้อมาอยู่จักเพราะว่าเห็นเต็มกระตารถเพราะว่าเห็นทั้งที่นอนแล้วก็แนวอยู่แนวกินแล้วจังไปเบิ่งเนาะ น่าสิมีครบเบิดแหละ บ่าวเวียงรักจัดนักจัดเต็มให้น้องแดงเสมอ มื้อนั้น
ของคันรถนั่นสิ
มื้อนั้นคือว่าเห็นกินหมูกระทะบ่เป็นจังได๋แซ่บบ่นาง
บ่บ่อยพร้อม
แซ่บ กินหลายอยู่บ่เจ้าน่ะ อ้าวคือกินน้อยแท้บ่อยากหึ
หมักมันบ่
กับปกติ
กินก็ปกติ
ต้องเด็กอองลองได้สิ
มื้อนั้นว่าสิอยู่ซิมนำอยู่มื้อน่ะ
หัวก็แค่
กินให้หลายจังอ้วนเด้อ จ่อยโพด
ดูได้ก็ไปบ่ได้
เป็นจั่งสิไปบ่ได้แต่สว่างไปได้
ข่อยนี่อ้วนบ่ข่อย ฮะ เบิ่งให้แหน่ไผก็ว่าอ้วนนะชาวบ้านชาวเมืองเห็นก็ว่าอ้วนมันแม่นมันแม่นของเพิ่นอยู่บ่
แม่นว่าสะน้องแดงเขาว่าเราตุ้ยแม่นบ่ ตุ้ยแฮงบ่เลย
กระเพาะ
ก็บ่แห้งปานใดดอก
ฮะ ก็พอส่ำนั้นบ่ มันหยังน้อบัดนี้ความหมาย ย่าไก่น้อยหลายแท้นี่ระวังลงก้าเด้อลงเข้า
นั่นน่ะ จะไปเบิ่งที่นอนบ่อาจารย์ได้จบคลิปแล้วบัดนี้
สิไปเบิ่งที่นอนนำบ่าวเวียงบ่ อืมไปถามเพิ่นเด้อว่าเพิ่นซื้อได้แนวอยู่แนวกินเอาหยังมาฝากฉันเด้อ
พอสิบิดเบือนบิดเบือนอยู่ซั่นเนาะไปไปเบิ่ง
กับ บ่ติเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นเห็นอ้ายเพิ่นซื้อจักมันหยังเครื่องมาให้
อืม
หลายอย่างหลายแนวเพิ่นก็อยากไปไปต้อนแหละเนาะ
อ้าวบอกว่าที่
ยังบัดนี้
บาทมันเป็นจังไดบาดนี้
นอนเรือนคนเดียวมันยังคือเป็นแนวนี้บัดนี้ ฮะ
อ้าย สิได้ลูกเคยง่ายอยู่บ่ข่อยเฮ็ดแบบนี้
เป็นหยัง นอนเรือนคนเดียวบิดเบือนบิดเบือนอยู่
อืม
เอาเอามื้อหน้ามื้อใน
ม่วน
สิมาดินน้ำใหม่เด้อ
ขี้ม่วน ใจสิบ่สำบายจังนะ
ปวดกระโตบ่ หึ
แต่อย่ากินหวานนะจ๊ะ กินหวานได้เป็นไข้เด้อย่าบิดขี้เลยจ้ะ
ไปสับไปเบิ่งที่นอนนำไอเวียงไอบอยพุ่นเด้อ เพิ่นได้
จื้อจื้อแล้วอยู่แล้วว่าไอ้บอยจ้ะนะ อืมผู้สูงๆนะเนาะ
เอาสบายดีสบายดีก่อนสบายดีพุ่นนะว้าสบายดีก็บิดเบือนบิดเบือน
เออสบายดีฮะงามคืออย่างนี้ไปไปเบิ่งที่นอนซะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
โอเคนะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ได้มาหาทางน้องแดงเพิ่นแล้วก็ดีอกดีใจเนาะ ค่ะมื้อนี้ ทางน้องแดงเพิ่นก็มีข่าวดีเนาะ ก็คือทางเบาเวียงเพิ่นก็ได้ซื้อที่อยู่ที่นอนมาให้น้องแดงเนาะหลังจากที่ว่าน้องแดงเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะเพิ่นก็มากับบ่าวบอยซื้อที่อยู่ที่นอนมาให้ป้าสีแดงทุกคนเลย เห็นแล้วบ่
น้องแดงเอ้ยมันแต่อยากได้แค่เห็นว่าน้องแดงก็เอาตูแดงให้คักแน่ดิ
ป้าดผู้ เอ้าพุ่นน่ะพระเอกผู้สบายดีเด้อตู้บอย
สบายดีเด้อ ว่าสิมาว่าหยังเอา
อืม พุ่นน่ะบ่รออยู่พุ่นเนาะคิดว่าอีหยัง
ซื้อมาให้คอยว่าพัดลมนะ
ปาดหนาวปานนี้เพิ่นยังซื้อพัดลมมาเนาะบ่าวบอยนี่
ซื้อพัดลมยามฟ้ายามฝนเนาะพี่น้อง
โอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวบุญหลายจะได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี